คำเตือนนะครับ อย่าเพิ่งรีบอัปเดต macOS Monterey หรือว่า macOS ตัว 12.0 นี้นะครับผม เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการทำให้เราใช้ Mac ไม่ได้นะครับ หลังจากวันที่ 26 ตุลานะครับผม Apple ได้มีการปล่อยนะครับผมให้อัปเดตในฝั่งของ Mac ให้ได้รับระบบปฏิบัติการที่อัปเกรดขึ้นนะครับนั่นคือ macOS Monterey นะครับผมซึ่งเป็นเวอร์ชัน 12.0 นะครับตรงนี้เนี่ยหลังจากที่มีการปล่อยอัปเดตไปนะครับผมปรากฏว่าเกิดปัญหานะครับและก็อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆที่ดู Channel ตี๋รีวิวฟังแล้วก็เตือนไว้นะครับอย่าเพิ่งรีบอัปเดตจนกว่าจะมีอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆที่ดู Channel ตี๋รีวิวตอนนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะมีการใช้ Mac อยู่บ้างนะครับผมเลยรีบมาเล่าให้ฟังใครที่อยากฟังเกี่ยวกับเรื่องสำคัญแบบนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe Channel ตี๋รีวิวไว้ให้ด้วยกันละกันนะครับเพราะว่าจะได้มาฟังเรื่องราวแบบนี้แบบด่วนๆนะครับผมก็ได้มีการพูดถึงนะครับผมหลังจากมีการปล่อยอัปเดตไปแล้วนะครับปัญหาผู้ใช้งานที่อัปเดต macOS นะครับผมหลายคนนะครับกำลังทำการอัปเดต Mac ของตัวเองเพื่อให้เป็น macOS Monterey อยู่ปรากฏว่าระหว่างการอัปเดตเนี่ยมันเกิดปัญหาทำให้ตัวในฝั่งของ MacBook เนี่ยนะครับผมไม่สามารถทำงานต่อไปได้คือระหว่างอัปเดตปุ๊บก็จะเป็นหน้าจอดำแล้วเปิดไม่ติดเลยนะครับผมเปิด Mac ตัวเองไม่ติดเลยนะฮะมันมีการพูดคุยกันในฝั่งของเมืองนอกกันหลายคนเลยนะครับผมแล้วก็พูดถึงปัญหาตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาแบบเดียวกันเลยเจอกันหลายคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าระหว่างอัปเดตเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นจริงนะครับผมซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วมันเคยเกิดขึ้นแล้วในฝั่งของ macOS Big Sur นะก็ต้องรออัปเดตอันต่อไปมาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับผมซึ่งปัญหาตรงนี้นะครับมันเจอได้กับ Mac ทุกรุ่นเลยนะครับไม่ใช่ว่าใครเป็น Mac ที่ใช้ CPU Apple M1 แล้วจะสามารถอัปเดตได้โดยไม่ต้องเจอความเสี่ยงอะไรในฝั่งของฟอรัมที่เขาคุยกันกระทู้ที่เขาคุยกันเนี่ยคนที่ใช้ Mac ที่มันเป็นรุ่นชิปของ M1 เนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับไม่ใช่เฉพาะ Mac รุ่นเก่าๆที่จะเจอปัญหานี้นะครับผมก็ต้องระมัดระวังในการอัปเดตก็แล้วกันนะครับผมในส่วนสำหรับคนที่อัปเดตแล้วอัปเดตผ่านได้นะครับก็ดันเจออีกหนึ่งปัญหาเหมือนกันนะครับผมเมื่ออัปเดตเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าใน macOS Monterey macOS หรือว่า macOS 12 ตัวนี้นะครับปรากฏว่า ได้เจอบั๊กที่ใช้แรมนะครับผมมันกินแรมผิดปกตินะครับซึ่งตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นบั๊กแรมรั่วนะครับบางแอปเนี่ยสามารถกินแรมไปถึง 20-40 กิกเลยนะครับแล้วก็มีคนย้ำเตือนกันอีกรอบนึงนะครับในฝั่งของเว็บ Mac Rumor นะครับผมก็คือมาเตือนกันว่าอย่าเพิ่งรีบอัปเดตเลยนะฮะอย่าเพิ่งรีบอัปเดตเพราะว่าคนที่ใช้ MacBook ทั้ง MacBook Pro รวมถึง Mac รุ่นเก่านะครับผมก็เจอปัญหานี้กันหลายคนนะครับผมจะทำให้เครื่องของเราเนี่ยกินทรัพยากรแรมมากกว่าปกติ ซึ่งถ้ากินทรัพยากรแรมมากกว่าปกติเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวเครื่อง Mac ของเรานะครับมีความร้อนนะฮะมีความร้อนหรือว่ามัน อาจจะทำให้ตัวเครื่องอืดได้นะครับผมในปัญหาของผู้ใช้งานนะครับเขาบอกว่าเขาเปิดของแอปพลิเคชัน Firefox เนี่ยกินแรมไปมากถึง 38.72 กิกเลยนะครับก็แปลว่าจะทำให้แบบตัวเครื่องเนี่ยมันโหลดช้ามันทำงานได้ช้ามากนะครับเพราะว่าถ้าแรมมันใช้ไปเยอะมันจะทำให้เครื่องอืดนะครับยังไงใครที่ใช้ Mac OS ช่วงนี้เนี่ยอย่าเพิ่งไปอัปเดตมันก็แล้วกันรอจนกว่าจะมีการประกาศนะครับ อัปเดต patch ใหม่อัปเดต macOS รุ่น 12.1 ค่อยทำการอัปเดตนะครับซึ่งตอนนี้จริงๆแล้ว Apple ยังไม่ได้ทำการประกาศเรื่องเกี่ยวกับปัญหาอะไรต่างๆเรื่องของความแก้ไขอะไรต่างๆนะครับผมยังไงก็รออีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับถ้าไม่ได้รีบจะใช้ฟีเจอร์อะไรต่างๆใน macOS Monterey มากนะครับยังไงก็รออีกนิดนึงก็แล้วกันและเดี๋ยวตี๋โอเอามาเล่าให้ฟังอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ย้ำเตือนเพื่อนๆนะครับแล้วก็อย่าลืมใครที่มีเพื่อนใช้ MacBook อยู่นะครับแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยเลยละกันนะครับผมสำหรับและก็ก่อนจากกันวันนี้นะครับมีคำถามนิดนึงถามว่าสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับตี๋โอขอถามความเห็นเพื่อนๆนิดนึงว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยยังจำเป็นสำหรับเราอยู่ไหมหรือว่าจริงๆแล้วเราใช้มือถือสมาร์ทโฟนก็เพียงพอแล้วนะครับผมอยากรู้มากเลยว่าเพื่อนๆมีความเห็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับรีบมาอัปเดตประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปกันแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ